นั่นน่ะ
บอล
เยี่ยมดูบอลกันนะ
อืม ไม่ผ่านไอเฟียก็ไม่ผ่านไอเฟียก็เพราะ
มาดูว่า
เปียไว้อ่ะ
เออ
ที่รุ่นใหม่วะนะ
ไอ้ยอมไม่กล้าเรียกไอ้เหี้ยกับตัวเท่ากันแน่เหี้ย
เราก็ใหญ่
ก็พอๆกันนะครับครู
ตัวตัวเนี่ยตัวตัวตัว
แต่ตัวเขาใหญ่กว่า
เอ้ยแต่ไซส์เสื้อแบบนี้ว่ะ
เฮ้ยไอ้การเดี๋ยวก่อนตั้งไอ้นี่ตั้งตรงกลางดิ ไอ้การถอยไปอีก การถอยไปอีกวิ่งใส่ออมแต่ให้นิดเดียว
อ๋อสั่งเลยว่า
เฮ้ย
อุ้ย
นั่นน่ะบอกว่ามองไม่เห็นว่ะ
เออ
เฮ้ยดูไอ้เสียไอ้เสีย
เฟีย
ดูหลังเขา อ๋อ
เสียงอยู่หน้าเขาอ่ะ
ติดตัวเลยติดตัวเลย
ให้น่ะนั่นนั่นเนี่ยให้นะไอ้ไอ้เหี้ยเฟียประกบติดไปเลยน่ะ ไม่ให้ออก
ไอ้เฟียไปเอ้าไอ้เฟีย
ไล่เลย บีบเลย
เออโอ้จาน หืม
ดังดังไอ้ไอ้เข้า
อ่ะทำไมแล้วเอ้าเราเราถูกกัน
ไอ้ออม ไอ้ออมปั่นดิ
เฮ้ย เชี่ย
ไอ้ออมปั่นไง สู่ได้ที่สู่ครูวีอะเนาะ
เมสซี่ออม
ไอ้นายมันไม่ไปตามสูตรเรา ลืมไปแล้วมั้ง
เออไอเฟียไอเฟีย
ไหนไหน ไม่ได้ละปั่นเลยปั่นเลย
ไอออมปั่นไงเย้
ไอ้กองมีสิทธิ์
ไอ้นายกระโดดข้าม
เอาสองออม
เขาบังเราเลยกองเลย
มุม
เสียเสียเสีย
ไอ้เหี้ยแต่ตื่นเต้นแทนเด็กวะ
อืม
จุด
หลังเบอร์เก้า
ได้เลยเองด้วย
ไม่ได้ลงแต่แม่งตื่นเต้น
ไอ้ไน
ไหนไหนเอาบอลไหนไหนไหน
เออเอออี
เฮ้ย
เอา เฮีย อุ้ย
ตัวเล็กใส่เรานี่อ่ะ
อืมตัดตัด
เสียเรื่องอ่ะ ขอโทษด้วยมัน
ลงมาลงมา
เฮ้ยสองตัวไม่มีใครช่วยออกเลย
เฮ้ย
การการ
เฮ้ยเล่นซ้ายด้วย
ไอ้เหี้ยการไม่ดูบอล
เฮ้ยดูดูตัวดูตัว
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยตัวหลังน่ะ หลังเขาเนี่ย
อื่นนะวะ
ไปออกไปออก
นั่นไง
เฮ้ย
เออ
สวยสวย
เออ
ฟุก
เฮ้ยเขาตบมือช่วยเพื่อนด้วยมึง
เอาบอลดิไล่ไล่มากัน
เออ
เฮ้ยเล่นเล่น
เออ
ไป
ไปไปไป เฮ้ยทัดอะ
เฮียไหนโคตรเก่งเลยเฮียเฮียเก่งหาย
เออ ไหนเอาเรื่องเอาเรื่อง
ยืนดูเนี่ยเก้าอี้ยังไม่ติดวะ
คุณดังไม่ติดแล้วเนี่ยโอ้โห
แม่งเฮียนี่เฮียนี่ก่อนนะเขาจะดับนี้
กินเดินไปเรื่อย
ไอ้ไอ้เฮียเฟียประกบติดเลย
เฮ้ยลงมาลงมาลงมากันลงมา
ไปติดเลยเฟียสุดตัวเองก็ได้
ไล่มาออมเลยตัวเดียวเข้าตัวเดียวจิ้มออก
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไป
มึงเข้าทีละสามอ่ะมึงเข้าตัวทีละตัวดิ
ไอ้ฟุกมาแล้วไอ้ฟุกฟุกล็อก เออ
โอ้โห
โอ้
นั้นนั้นนั้น
ไล่อ๋อไล่มาไล่ไป
อุ้ย โอ้
ตัวขาวไงวะ เอาเฮ้ยเอา
เอา
ใจเย็นดิ
เออ
เฮ้ยอย่าบังดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าบัง
หลังอ่ะเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ดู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 ตัวดูตัวอย่าทิ้งอย่าทิ้งห่างอย่าทิ้งห่าง
ฉีกไปนี่ดิ
ฉีกเลยเกเกเกบุกก้อนให้มันฉีกเฉียวข้างเลย
อ๋อเขาฉีกออกอะกล้าเล่นกล้าเล่นเลย
ทีนี้ไหนนี่ไหนเอามันนี่เนี่ยให้เอามันนี่
ยาวตรงเตะเลย บีบนี่ฟุก
เออใครน่ะไอ้เฟียแล้วเคลียร์เออเอาแล้วจะมาเคลียร์มาแล้วเฮ้ย
นี่เอง นี่เอง นี่เองเฮ้ย
เออถ้าผมเชียร์ดังไปขออภัยด้วยครับ
ใครไลฟ์สดไง
อืม อัดวิดีโอไว้ เดี๋ยวคนที่เข้ามาดูในเฟซเขาจะรำคาญ ก็มาสนุกกันเนาะ
ฟุกพร้อมเล่นฟุก
ห้ามใจไม่ได้หรอก
ยาวอ๋อเลยออมเติมแน่ออมพลิกมา ไหนเนี่ย
เออตอบมาดิ
โอ้โห
โอ้ช้าเฮ้ย
เฮ้ย
ฟุก
พวกคนชอบเลี้ยงอะ
เอา
โอ้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยตัวนึงอ่ะเฮ้ย โอ้โห